สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ครับผมช่างนกครับ สิพามาเบิ่งครับ รถไถนะครับ คูโบต้านะครับ L45 นะครับ 08 นะครับ คันนี้นะครับ เถ้าแก่นะครับ เพิ่นเปิดไว้นะครับ ในราคานะครับ 245,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับ รถปี 52 ครับ เข้าเบิ่งใกล้ครับ เครื่องดี เกียร์ดีนะครับคันนี้ ยางนะครับ ยางก็ถือว่าโอเคนะครับ ยางหน้าครับ 80% นะครับ มาเบิ่งยางหลังครับ ยางหลังก็ยังเหลือหลายอยู่นะครับ คันนี้ เก็บสีให้รอบคันนะครับ สีพวกโครงสีนะครับ เช็คของเหลวนะครับ น้ำมันเครื่อง กรองเครื่องนะครับ น้ำมันไฮ กรองไฮนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมสิสตาร์ทนะครับ ให้ฟังเสียงนะครับ เดินหน้าถอยหลังยกผานให้เบิ่งนะครับ ครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ เกียร์บ่หอนครับ น้ำบ่ดันนะครับ มาเบิ่งผานหลังครับ ผมจะพาไปเบิ่งผานหลังครับ นี่นะครับ ผานหลังครับ ผานหลังครับ ใบยังเต็มๆ นะครับ จะเป็นผานหกนะครับ ใบยังเต็มๆ ครับ ครับ สำหรับ L4508 คันนี้นะครับ ที่เถ้าแก่เพิ่นเปิดไว้นะครับ 245,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาทางผมได้นะครับ ผมจะขึ้นเบอร์ไว้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมช่างนกครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ